ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับมื้อนี้ผมได้เดินทางมาที่บ้านหนองแวงนะครับอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรของเฮานะครับ มาหาครูบาอาจารย์ครับมาหาปรมาจารย์ ด้านแซกลำเพลินหรือว่าแซกหมอลำคือคุณพ่อ อาจารย์แก่น พลาญชัยครับคุณพ่อสวัสดีคร
สวัสัดีครับผมสวัสดีสุขูสุคนครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
บสวัสดีครับ นี่คือ นี่แหละเขาเอิ้นว่าจอมยุทธมือหนึ่งของแท้ครับ <laughs> ด้านแซก ลำเพลินหรือว่าแซกหมอลำหลายๆท่านที่ติดตามศิลปินดังๆบ่ว่าสิเป็น หมอลำพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยหรือว่า สาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพรหมู่นี้เนาะครับพ่อ
โอ้ คือบอกมาแตะไก่เป็นตาเฒ่าแท้
<laughs> อยู่นี่ บ่เฒ่าดอกครับพ่อแต่ว่าอายุจักปีแล้วเนาะครับตอนนี้
ตอนนี้60พอดีได้เงินเดือน 3-4 เดือนแล้ว
ครับบาผมอยากสอบถามพ่อครับแล้วก็หลายๆคนลูกศิษย์รุ่นลูกศิษย์ลูกหารุ่น ลูกๆที่กำลัง ฝึกเรียนดนตรีอยู่ในขณะนี้นะครับ พ่อนี่เทื่อสิเป็นนักดนตรีเทื่อสิมีชื่อเสียงเทื่อสิมีฝีมือได้ขนาดนี้นี่เริ่มมักเริ่มเล่นนี่อายุจักปีครับ
จำความได้นะประมาณ
ครับ
7-8 ปี ประมาณนั้น
7-8 ปี
ตอนเรียนที่แรกคือเรียนพิณ
อ๋อบ่แม่นแซกดอกติครับ
บ่แม่นแซก เล่นเชียงดนตรีเล่นเชียงแรกก็คือพิณ
ครับ
มาเล่นกับเราโรงเรียนศิลป์พ่อใหญ่โลนครูไผสมัยตะกี้
อืม
มื้อใดอันเป็นเด็กน้อยเนาะมื้อใดหิวนอน
ครับ
เขาเจ้าก็ได้หามขึ้น ฮอดยามเล่นได้หามขึ้น
โอ้ ครับ
อันตาบ่เมินก็เล่นใส่เขาเจ้าถีกคือเก่า
อันนี้คือวงแรกบ่ครับที่พ่อไปอยู่นำหมอลำนี่
จิตวิญญาณ แม่น
วงแรก
วงแรกก็คือวงล้อลุงเรื่องศิลป์เพราะสมัยตะกี้บ้านหนองกุงจะมีวงอยู่สองวง
ครับ ครับ ครับ
วงสุภาพดาวดวงเด่น
ครับ
วงล้อลุงเรื่องศิลป์
ครับ
สมัยสุภาพสมัยล้อลุงเรื่องศิลป์แล้วก็ต่อมาเขาเจ้าก็แยก สุภาพเพิ่นไปอยู่ทางว่าปีก็เหลือแต่วงล้อลุงเรื่องศิลป์วงเดียว
ครับ เฮ็ดจั่งใดพ่อจั่งใดมารู้จักกับแซกโซโฟนครับ
แซกโซโฟนนี่มันมีความมักในตัวอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือก็สิมีแรงบันดาลใจมันก็มีแนว คือเว้าง่ายว่ามีแนวเหยียบย่ำเฮานั่นล่ะ
ครับ
สมัยตะกี้เนาะเห็นเครื่องดนตรีทุกชิ้น
ครับ
เพราะอาจสิเป็นคนขี้ดื้อนิดจักหน่อยเพราะเอิ้นบักแก่นหล่อนขอนแก่นขี้ดื้อที่สุดในจักรวาล
ครับ
<laughs> เห็นเครื่องดนตรีผู้ใดสิจับมาเล่นโลด
อ๋อครับ
บ่มีมารยาทคนขี้ดื้อ
บ่ บ่ต้องขอยากเล่นจับเลยเลยติครับ
เมื่อ บาดนี้อยากเป่าแซกหลาย
ครับ
ก็เลยเอาแซกเพิ่นมาเป่าบาดนี้เฮ็ดลิ้นแซกเพิ่นแตก
โอ้ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ให้ใกล้นะ
ครับ
เฮาตูดไปหาแซกเพิ่นเพิ่นก็ตูดหนี
<laughs> ครับ
มันเพิ่นเฮาสิไปจับแซกเพิ่นเพิ่นก็ตบตีมือไว้
ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อ
ก็เลยเครียดหลาย ก็เลยให้เฒ่าพ่ออันซื้อแซกให้
ครับ ครับในราคาจักบาทพ่อแต่กี้
ขายควายตัวหนึ่ง ขายควายตัวนั้นราคา 3,000 ควาย
3,000
ดำนาแล้วนั่นล่ะ
ครับ
ขี้คร้านเลี้ยง
ครับ
ขายซะซื้อแซกให้จักตัวแหน่
โอ้ 3,000
ขายควาย 3,000 ซื้อแซก 2,400 สมั้ยนั้น
โอ 2,400ซ้ำตะกี้ก็สิซ้ำ20,000 24,000พุ่นติเนาะครับ
ก็สิก็ส่ำต่อราคาควายซุมื้อนี่ล่ะคิดว่านะ
ครับ
ค่าควายก็ตามความเป็นจริงก็สิอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็สิประมาณนั้นล่ะครับมันราคาสมัยนั้น
บาดนี้ พ่อได้เริ่มบันทึกเสียงนี่ตั้งแต่ปีใดเนาะพอจำได้บ่ครับ
ก็เริ่มเป่าก็สิชุดผลสาวนาดาแล้งอิหยังเดือนเพ็ญนี่ล่ะแต่ก่อนหน้านั้นแม่นอาจารย์
ครับ ศิลปินดังๆนี่มีผู้ใดแหน่ครับพ่อที่ได้ไปร่วมงานนำหรือว่าได้อัดแผ่นเสียง
ก็มี พิมพ์ใจ
ครับ
เฉลิมพล
ครับ
แล้วเฉลิมพล ก่อนหน้านั้นก็มีสลักแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่า สมัยพิมพ์ใจนะ เฉลิมพลเพิ่นยังเป็นคอนวอยนำกันอยู่
ครับ
สมัยวงพิมพ์ใจนะ
ครับครับ
สมัยอันรักชาติจิตรไซเทพพรเพชรอุบล
ครับ
สมัยนั้นนั่น แล้วก็สนธิสมมาตร
ครับ
ศิลปินแม่เหล็กวงพิมพ์ใจ
อ๋ออันนี้คือยุคต้นๆเลยแม่นบ่ครับ
สมัยนั้นนะ แม่น
ครับ
สมัยนั้นยังเป็นคอนวอยอยู่กับพ่อหำ
โอ้
พ่อหำแต่งก่อนลำ
ครับ
สมัยนั้นเราสิแต่งไว้เป็นปึกๆเลย
โอ้
แต่งแล้วก็มาร้องให้หมู่ฟัง
ครับ
แล้วคนที่ได้เอาผลงานเราไปร้องผู้แรกก็คือสลักศิลาทอง
ครับ
เอิ้นหาน้องเขียว
โอ้ครับอันหมู่นี้นี่คือเป็นลายแซกของพ่อเบิดเลยแม่นบ่ครับ
บ่แม่นช่วงนั้นยังบ่แม่นช่วงนั้นยังเล่นพิณอยู่
อ๋อครับ ครับ
ช่วงนั้นยังเล่นกีตาร์อยู่
อ๋อครับ
ยังบ่แม่นอันยังบ่ได้เป่าแซก
ครับ
เพราะสมัยนั้นยังแม่นอาจารย์วาดอยู่อาจารย์วาดบ้านโคกกอง
ครับ
เป็นคนเป่า
ครับ
สมัยไอ้ วอนเจ้าพ่อพระลานชัยนั่นยังเป็นอาจารย์วาดอยู่
ครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งอาจารย์วาดเราบ่สบายแล้วอาจารย์วาดเราเศร้าไปวงจังได้สืบทอดกับเล่าก็ได้เป่าคือกันวอนเจ้าพ่อพระลานชัยสมัยนั้น
บัดนี้ ครับ
หัดแซกใหม่ๆเด้
ครับบัดนี้ช่วงชุดใดครับพ่อจั่งสิเป็นของลายแซกพ่ออัด
ชุด สาวติ๋มยิ้มบ่หวานบ่ช่วงอัน ของพิมพ์ใจ
อ๋อ ครับ
จังได้เป่า
ครับ
แล้ว
แล้วของผู้อื่นเด้หั้นนี่พ่อ
ก็ต่อมาก็เป็น ต่อมาเพิ่นก็มีน้องสาวฝาแฝดเพิ่นน่ะพวงประกาศจันทภา
ครับ
ก็ได้เป่าคู่กันกับอาจารย์ผู้เพิ่นหัดไล่ลำให้พ่อใหญ่คำฟอง คำพันธ์นำผู้
อันผู้เป็นครูบาอาจารย์พ่อนี่
ผู้เพิ่นหัดไล่ลำให้ที่แรก
อาจารย์เนี่ย ครับ ครับ
ก่อนที่มาเป็นอาจารย์แดงพลาญชัย
อ๋อครับ
ก็คือพ่อใหญ่เถิกคำพันธ์นำผู้เป็นคนหัดหมอลำให้แต่ว่าเราเล่นโน้ตบ่เป็น
ครับ
ก็เลยมาสายโน้ตบัดนี้
ครับ
สายนั้นฮู้แล้วว่าเพิ่นฮอดหัน
ครับ
เฮาก็ได้นำเพิ่นแล้วระดับหนึ่ง
ครับ
<laughs> วันนี้ฮู้แล้วเพิ่นบ่แม่นสายโน้ตบัดนี้อยากให้มันถึงๆแหน่ก็เลย
ครับ
มาหาอาจารย์แดงพลาญชัย
อ๋อผู้หัดโน้ตให้บ่ครับ
โดยพ่อใหญ่คำเกิงเป็นคนแนะนำให้ไป แต่ก่อนอาจารย์แดงเพิ่นสิบ่ค่อยรับลูกศิษย์มาง่ายเด้
ครับ
ผู้นิสัยบ่ผ่านอีหลีเพิ่นบ่เอาเด้
ครับ
พ่อใหญ่คำเกิงก็เลยไปรับรองเอาข้อรับรองว่ามัน
อ๋อ
นิสัยดี
ครับ
นั่นมันขี้ดื้อจักหน่อย
ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
ครับ
<laughs> เลี้ยงอันเฮ็ดผิดกฎผิดหยังนี่ระเบียบหยังนี่มันบ่มีดอกเพิ่นไปรับรองนะ
โอ้คุณ ครับ
จังว่าได้ไปพายเครื่องดนตรีให้อาจารย์แดงก็อยู่นำเพิ่นหลายปี
ครับ
ไปกวนบ้านโนนย่างอยู่โอ้ยโดน
โอ้ครับ
จนว่าอันก็เจ้าหนวกหูแล้วจนพ่อจะง่ายบ้านนี้หมดละ
ครับ ผมเกิดทันแล้วอยู่ครับพ่อแดงแต่ว่าผมคงบ่เล่นบ่ทันได้เริ่มจับแคนครับ
ตอนนั้นนอนอยู่บ้านหลังใหม่อาจารย์แดงกับไอ้ตอนนี้ดาบน้ำลง
ครับ
น่าจะเป็นจักยศอย่างละหมดจักยศแล้ว
อยู่ร้อยแล้วครับ
นายลอยบอก
ในร้อยแล้วครับอยู่นี่ครับ
แต่ตอนนั้นแล้วเรากำลังเรียนหลังแดงบ่แล้วหลังเขียวนี่แหละ
ครับ
เราก็เรียนหนังสืออยู่ไปนอนเฝ้าอิฐเฝ้าปูนมาเทไปย่านหมายำใช่ยำ
ครับ ครับ
<laughs> สมัยนั้นอยู่พุ่นล่ะวันนี้ก็ไปเป่าอยู่ป่าพักเมกพุ่นเป่าแซกอะ
อืม ครับ
มองอัน ทางไปบ้านสะท้อนพุ่น
โอ้
มองทงตั้งกินเป็นป่าพักเมกดินทรายอยู่หั่นน่ะ
ครับ แฮงมีแต่ปลาเนาะครับจัง
ไปลี่อยู่น้ำป่าพักเมกพุ่นล้างแค่ มีอันเขาเจ้าตั้งกี่มาสมัยว่ามีห้องน้ำเนาะ
ครับ
ไปหาลี่เบิ่งดากเขาเจ้าอยู่แล้ว <laughs>
<laughs>
เป่าแสกไล่เขาเจ้าตื่นอยู่แล้วนั่น
ครับ <laughs>
<laughs> ตั้งว่ายังแต่สมัยโบราณนี่หลีเด้แต่ก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ
นั่นสมัยไอ้ก้องกล้าเป็นเด็กน้อย
ครับ
มาตะล่ำวงพิมพ์ใจ เอาเงินให้ผู้ละบาทเอาไปอ้างกันบัดนี้มาเบิดบ้านบัดนี้
ครับ ครับ ครับ
ได้แจกเงินเหรียญไปให้เบิดทุกคน
ค่าตัวสมัยตะกี้นี่เท่าไหร่ครับพ่อ
สมัยตะกี้อยู่วงพิมพ์ใจก็คือเล่นพิณใส่ล่ำ แล้วก็ตีท่อมจีชิงใส่ล่ำสอดแจ้งเนี่ยก็คือ50
ครับ ครับ
บาท
50 บาทอ๋อ
แล้วก็อยากมีรายได้เสริมก็คือเฮ็ดคอนวอยพร้อม
ครับ
ตั้งโครงเหล็ก
อืม
ตั้งโครงเหล็กกับพ่อนงตีท่อมพ่อนงอัน พ่ออันนี้เฮาเนี่ย พ่อนงเราได้เมียอยู่บ้านอันดงบัง
ครับ
พ่อนงอัน แม่ถ้ำนี่แหม
ครับ
น้องแม่ถ้ำเนี่ย
ครับเว้าง่ายๆว่าเทื่อสิ
แต่ก่อนแม่นพอเนาะ
ประสบผลสำเร็จเทื่อสิได้ความรู้ได้วิชาแต่ละ อย่างนี่บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง
แม่นบ่ธรรมดา
ต้องได้ฝึกต้องได้บ่แม่นว่ามาจับแล้วมาเป็นโลดเนาะพ่อ
สมัย เป่าแซก
ต้องได้เป็นคอนวอยก่อนต้องได้
จนว่า ปวดกัด
โอ้ต้องเฮ็ดหลายอย่างครับบ่แม่นว่า
แม่น
มาเป็นง่ายๆคือซุมื้อนี้ผมว่าถือว่าเป็นไวเป็นง่ายเนื่องจาก
แม่น
เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วก็มีโน้ตมีหยังแต่กี้ก็เทิงบ่มีโน้ตเทิง
คอ แม่น
ครูพักลักจำเนาะครับหลายบ่ครับพ่อ
แต่ก่อน แม่นแต่ก่อนอาจารย์มันหายาก
ครับ
คือแต่ก่อนนี่ คันเอาภาษาอังกฤษมาก็ต้องไปจ้างร้านจรวดเพิ่นแปลให้เด้สมัยก่อน
อ๋อคำว่าภาษาอังกฤษนี่คือหยังครับพ่อหมายถึงว่าโน้ตบ่ครับ
หนังสือบ่หนังสือทฤษฎีสากล
อ๋อ
มันสิบ่มีภาษาไทย
ครับ
สมัยก่อนน่ะคนไทยก็บ่มีผู้ใดแปลให้เฮา
ครับ
เฮาก็ต้องไปหาซื้อมาฮู้หลัก ฮู้จักแล้วว่าอันนี่เห็นรูปเพิ่นพายแซกอันตานนี่แสดงว่าเพิ่นสอนแซกแล้วนี่แต่ว่าบ่มีภาษาไทยจักตัว
ครับ อืม
ต้องซื้อมาซื้อบ่มันถูกๆเด้สมัยแต่ก่อนเล่มละ800เล่มละ900 คันบ่คนบ่ใจฮักอีหลีนี่บ่ซื้อว่าซั่นต่อไป
ครับ ครับ ครับ
มันคันมันสมัยซุมื้อนี่บ่ต่ำกว่า 3-4,000 คันคิดเป็นราคาเงินนะ
ครับ ครับ
800สมัยแต่ก่อนน่ะ ซุมื้อนี่น่าจะเป็นเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่800เฮ็ด เงิน800เฮ็ดห้องน้ำแล้วเดะสมัยก่อน
ครับ ค่าเงินก็แพงเนาะครับ
แม่น
ครับ
สมัยแต่ก่อนปูนสอบละ10 บาท
ครับ
ปูนซีเมนต์เราสอบละ10 บาทนะสมัยก่อน
นี่คือ
800เฮ็ดห้องน้ำแล้วอะไป
ครับ นี่คือประวัติพอสังเขปเบื้องต้นแค่คันสิแม่นสิเว้าอีหลีนี่เบิดมื้อก็บ่แล้ว
เบิดมื้อก็เบิด
เบิดมื้อก็บ่ค่ำครับ
คันวงคันว่าเว้าเรื่องวงเคยอยู่ก็จะหลักๆก็ฮู้พอฮู้ วงซุปตาก็มีพิมพ์ใจแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วก็มาสาธิตนี่ล่ะสมัยเล่าเรื่องแปลงมาเป็นลูกอีสานแล้วก็แปลงมาเป็นสาธิต
ครับ ครับ
คือเปลี่ยนชื่อมาตามสเต็ปนะ
ครับ
แล้วก็เคยอยู่เคย สอนอยู่วงนกยูงทอง สมัยนั้นเพิ่นจ้างไปสอนนั่นคือ
อ๋อ
เพิ่นจ้างปีละ60,000
โอ้
จ้างบ่แม่นจ้างแบบว่านั่นนี่เพิ่นจ้างไปสอนให้สมัยนั้นนั่นดนตรีทางพุ่นเขาเจ้าสิเล่นใบหาดเก่ง
ครับ ครับ
เล่นเพลงนี่ปานง่อยแผ่นเล่นใบหาดนะ
ครับ
แต่เขาเจ้าบ่ฮู้โน้ตเขาเจ้าก็เลยจ้างไปสอนโน้ต
ครับ
เขียนเพลงให้เจ้าซ้อมล่ะอยู่วงนกยูงทอง
ครับ
บัดนี้ก็ไปหาเล่นนำร้านอาหารเพลงกับ วงดนตรีใหญ่ๆที่วงสุดท้ายที่อยู่ก็คือวงเพชรพิณทอง
ครับอันนี้คือที่ว่าเป็นวงใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
แม่นที่ว่าอยู่วงใหญ่ๆแต่วงน้อยนำบ้านเฮานี่ว่ามันได้อยู่แทบทุกวงล่ะเป็น10วงล่ะไป
ครับ
เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าสิให้ไป เป็นที่ปรึกษาส่วนใหญ่
พ่อก็ไปเป่าแซกนี่แม่นบ่ครับอยู่วงอันเพชรพินทองแม่นครับ
ไปเป่าแซกนั่นล่ะ แม่นบ่ไปพินทองไปตีกลอง
อ๋อตีกลองครับ
ตีกลองกับน้องชายครับบัก แหม่มบักตะวันบักเดี๋ยวนี้มันอยู่อีสานกาลเวลาเป่าสไลด์
ครับ
คือผู้สำดาน้องชายที่ดำเนินดนตรีเบิดซุคน
ครับ
มีหมอหนึ่งไปเป็นวงดนตรีอยู่น้ำโคกบัดนี้โคกเขาเจ้าล้มละลายเลี้ยงวงดนตรีก็ได้ขับรถอยู่น้ำโคกน้ำหยังไปเลยจังซี้นะ
ครับ
บัดน้องชายผู้หนึ่งผู้ติดกันเนี่ยเลาเสียแล้ว
ครับ
อาจารย์หน่อย
ครับ
มือกีตาร์ ผู้ที่พาหมู่ ผู้ที่พาหมู่เหยียบเอฟเฟกต์เล่นใส่อั่นหมอลำซิ่ง <laughs> คันว่าเหยียบเอฟเฟกต์เล่นใส่หมอลำซิ่งมีผู้อื่นน่ะมีอาจารย์หน่อยผู้เดียวเขาว่า <laughs> ไหล
ครับ
ไหลไปคือจั่งซ้อนี่ เหยียบเอฟเฟกต์เล่นลำซิ่ง
ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมมาเล่นนำพ่อ อาจารย์แก่นนะครับ ได้ก็ได้ถือแคนมาพร้อมบัดนี้สิให้พ่อสาธิตเป่าเป็น คล้ายๆว่าเป็น ลำเพลินจั่งซี้ก็ได้ครับเป่าใส่แคนผมถือว่าเป็น บุญหลายนะครับผมได้มาเป่าแคนกับปรมาจารย์ มือแซกครูบาอาจารย์นักดนตรีรุ่น ดึกก็ว่าได้ครับรุ่นเดอะเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง
รุ่นเดียว หมู่เขาเซาเบิดแล้ว <laughs> รุ่นเดียวกัน
เทื่อเพิ่นสิได้วิชาความรู้มานี่บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องจักว่าผ่านอิหยังมาหลายๆอย่างบ่แม่นว่ามาดังมาเป็นเอาโลดนะครับ ก็ให้พี่น้อง รับชมรับฟังครับผม
เจ้าเฮาเจ้า